อันเบื้องเนื้อในมันจะก่อนเนาะอยู่ในนาเข่าสิดชามและมาติมข้ามชัยบนลวางอยู่ในนาที่เข่าสิดสอง แล้วนะแล้วเรนั่งฝ่าฝนผนนีุ้นีจะใครเป็นฝนเป็นฝ่าเนาะจำบมได้เนยคือกันค่ะเจ้าเจ้าฝ่าได้เนาะคุ่นีโมนฝ่นนีฝ่าคือกันนอกกัน้นาคู่แฟนแม